สวัสดีครับผมสบายสบายสไตล์เราครับผมจำร้านบะหมี่ที่เราซื้อมาได้ไหมร้านลุงร้านบะหมี่ตระกูลหยางที่เราไปซื้ออ่ะแล้วที่เขามีกระเพาะปลาเนาะวันนี้เราลองสั่งอันนี้มาเพื่อนๆก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กต้มยำครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่ารสชาติเป็นไงนะแกะแบบรวดเร็วนี่น้องนโมก็กินบะหมี่อยู่ตอนนี้อร่อยไหมบะหมี่อร่อยไหมโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีความสุขมากกินบะหมี่อยู่โอ้โหโอ้โหเออเอออร่อยไหมลูกโอเคมาเดี๋ยวเรามากินของเรากันซื้อมาสักพักนึงแล้วแหละลองครั้งแรกไงแต่บะหมี่เราซื้อมากินประจำนะนี่ของของต่อเหมือนกันแล้วก็กระเพาะปลาก็ซื้อมาติดไว้อะแกะนี่ฟิลประมาณนี้เลยโอ้ถั่วมาเดี๋ยวลองชิมแบบไม่ต้องปรุงดูหน่อยนะเดี๋ยวค่อยไปเวฟให้ร้อนได้ไม่เป็นไรขอชิมรสชาติก่อนนี่ลูกชิ้นแคะก็พวกนี้เป็นพวกลูกชิ้นเนาะมาครับเพื่อนๆมาทานด้วยกันครับผมมื้อเช้านะเนี่ยมื้อเช้าเกือบแปดโมงเลยแฮ่ไม่ใช่จะสองทุ่มแล้วนาทียังเป็นทางการครับผมมาเรารีบชิมเวลามีน้อยครับผมชิมอืมมันเปรี้ยวๆหวานๆแบบ <laughs> ที่เต็มมารสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็มกลมกล่อมดีเออรสชาติดีนะนี่ไม่ได้สั่งเขาแบบไม่ได้เน้นเขาอะลูกชิ้นดีเลยอร่อยมากเมื่อกี้มันตัดไปอือหือเส้นอาจจะติดกันไปหน่อยเพราะว่าอืมอืมอร่อยสไตล์ต้มยำแจ๋วร้านลุงอย่าลืมก๋วยเตี๋ยวตระกูลหยางอ่ะเดี๋ยวให้คุณโบชิมนิดนึงรสชาติเป็นยังไงดีค่ะ
กินน้ำก่อน
อันนี้ใส่น้ำปลาไปนิดนึงใส่น้ำปลาไปนิดนึง
ดี
ปกติหวานกว่านี้
อืม
นิดนึงใส่น้ำปลาตัดไปแล้วก็พอเส้นไปเวฟมาเนี่ยเส้นมันก็ขี้ออกมา
ดีนะ
อร่อยไหม
อร่อยดี
เป็นรสแบบหากินยากรสชาติแบบเนี้ยรสชาติโบราณโบราณ
อืมใช่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณไหมเพื่อน
ต้มยำโบราณ
ให้กี่คะแนน
ข้าวเลย
เก้าคะแนนใช่
อร่อย
ปลาก็ให้นั่นแหละเก้าคะแนนเขาใช้แต่เขาใช้น้ำเป็นเหมือนน้ำส้มไงทำไมไม่โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้มันดึงอันนี้ลงมาต้มมันเลยกำลังรีวิวดูดูมันดูดิดูดูดูมันมันมันดูมันเด็กดูดิดูดิดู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 ยังไม่รู้สึกสำนึกอีกเหรอที่แกทำผิดนะฮะนี่เอาบะหมี่เกี๊ยวกับหมูแดงมาใส่เพิ่มนะหมูแดงร้านนี้เขาอร่อยจริงดูดิฉ่ำๆไม่แห้งเลยนะดูดินี่กลายเป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำไปอีกบะหมี่เกี๊ยวต้มยำไปอีก อืม สั่งลองสั่งมานะ เออจริงๆถ้าเป็นถ้าเป็นเส้นบะหมี่บะหมี่เกี๊ยวต้มยำก็น่าจะสั่งได้นะสั่งพิเศษน่าจะดีนี่มันถุงละห้าสิบบาทนี่หมูเขาแบบ อืม อืม เส้นบะหมี่ใส่ไป โจ๊ก หมูแดง นี่ เจ๊ โคกๆแบบนี้นะอืม อืม อืม เดี๋ยวสรุปว่ากูกินสองห่อนะ แล้วก็เอาผัก กวางตุ้งที่อยู่ในนี้มาใส่อย่างนี้นะ อร่อย อืม กลายเป็นบะหมี่เกี๊ยวต้มยำไปอีกนี่ <laughs> อืม ต้องลอง บะหมี่เกี๊ยวตระกูลหยาง เอาไปเลยสิบเต็มสิบเยี่ยม